สวัสดีครับ วันนี้มีของดีมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ Mitsubishi New Lancer จดทะเบียนปี 2009 ครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ เสนอขายในราคา 99,000 บาทเท่านั้นครับ สภาพสวยและคุณภาพสมราคาแน่นอนครับ คันนี้ตัวเครื่องก็จะเป็น 4G18 1.6 GLX 1600 cc ครับ ย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊สเลยครับ เป็นรถมือที่2จากป้ายแดงครับ สีสันรอบคันโดยรวมก็สวยครับ สวยๆใสๆเลยครับ ตาก็ยังใสๆกันอยู่เลยห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักหรือพลิกคว่ำครับ ไม่เคยน้ำท่วมครับ ระบบเบรกจะเป็นแบบ ABS นะครับคันนี้ ดิสเบรกหน้าหลัง ดิสเบรก4ล้อเลยครับ ภายในเบาะหนังเดิมๆสวยสะอาดมากครับตัวจริงกระจกไฟฟ้า4บานขึ้นลงครบนะครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าได้ตามปกติครับ ภายในตัวจริงสวยสะอาดมากครับ เบาะหนังเดิมๆครับสวยๆเลยสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0928744479 ครับ ID Line ตามเบอร์โทรเลยครับ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศครับ ถ้าไม่ไกลมากก็ไม่ต้องมัดจำนะครับ แต่ถ้าไกลก็คงต้องมีครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ สบายใจได้ครับ ผมเกิดมาไม่เคยโกงใครครับ ถ้าติดตามผมมาตลอดก็จะรู้ครับ สียังสวยๆใสๆทั้งคันเลยครับ ย้ำนะครับ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นเจี๊ยบครับ ทางไกลได้แน่นอนครับ น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ สนใจอย่าช้านะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ มารับเองต่อรองได้ครับ สำหรับวันนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ